สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังจะมาส่ง
ดีๆเอาถ่ายแม่สิ
ของนะครับ ตอนนี้ผมจะมาถ่ายแม่แม่เป็นพนักงานใหม่นะครับนี่ครับ แม่ยกถั่วได้แล้ว
ถ้าลูกไม่เห็นจังที่ตรงนี้
ยกถั่วยกถั่ว
จำเลย
บอกบอกเขาด้วยว่า
โอ้โหแม่ยกไหวได้ไงครับเป็นผู้หญิงได้แท้
แม่เปลี่ยนอาชีพแล้วบอกเขาด้วย
แม่เปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับจากเป็นจากเป็นพยาบาลกลายเป็น
ครับเมื่อวานต้นโทรมาหาไม่ได้จับอ๋อ
นักส่งของ พนักงาน
ต้นต้นโทรหาเมื่อวานเนี่ย
เป็นอะไรพูดไปเลยพูดไปเลย
เอาเมื่อวาน
เป็นพยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงก็จะไปกรุงเทพแล้วนะครับก็เลยต้องให้แม่มาส่งของแทนนะครับ
<laughs> หนูก็จะไปกรุงเทพ
นี่นี่นี่เป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมยกถั่วไว้เลยอ่ะ
โอ้เป็นผู้หญิงจะได้จะสวย
ลุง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 อันนั้นพี่เชยใส่เสื้อเหลือง แม่ก็ยังยกเสือ
ก็จะไปทางนู้นได้ทางนู้นนะต้อง
นู่นป้าอยู่นู่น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 เอาเสียงว่ะ
อันนี้เอาลองตอกเอาลองตอกกันนะ
นี่นี่
ตองนี่
เออนั่น เริ่มถึงเลย
นี่ครับนี่ครับ
เริ่มถึงดีกว่า
ดูดีๆครับ
ตรงตรงนี้เหลือช่องไว้ให้ถั่วเล็ก
ขายเสร็จยัง
ครับ
แม่เหลือช่องให้ถั่วเล็กนะ
ตัง
จ่ายมามาวันก่อน
ขายเสร็จยังลูก
แม่เหลือช่องให้ถั่วเล็กด้วย
ขายเสร็จยังขายดีๆ
ยังนะครับ
ถ่ายรูปยัง ถ่ายเท่ด้วย
ยัง เดี๋ยวนั่นนะครับพี่แย่ยิ้มหน่อย
เอาดีๆดิ
แม่ มันถ่ายได้วิดีโอ
ตัวเล็ก ตัวเล็กพี่น้ำล้างอยู่
ตอนนี้นะครับแม่กำลังจะขนถั่วเป็นผู้หญิงแท้ๆทำไมขนถั่วได้เนี่ย
เป็นผู้หญิงแท้ๆ อันนี้เอาไว้ใช้ทัวหน่อยนึง
นอนนอนนอนตั้งอะไรนอน
ดูนะครับ มีการส่งเสียงด้วยนะครับ
นอน
นี่แม่
นี่ได้ไหม
เอด้วยแม่เอเอมันด้วย
เอ๊ะ
ไม่ใช่หมายหมายถึงเอมันอ่ะเอหัว
เย่
นอนอ๋อเอ๊ะมันไม่ตกแล้วน่ะ
ถ่ายพี่เย่ละ
โอ้ยคือสิตกแต่หัวเหลือด้วยนะ
แม่ไม่เคยโตทีนะแม่ล้มอย่างเดียว
เหรอ
เรียมไม่คมล้ม
นี่
ไม่รู้ว่าตัว
นี่โอ้โหแม่ทำได้ไงเนี่ย
พูดได้
ฮะ
พี่น้ำว่าไหนไปขาย
เอาเด็กขาดทุนแล้วเลยตกอย่าง
แม่เอาถุงนี้ขึ้นมาก็ได้
นี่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 แม่อยู่นี่
อ่าซ้อนซ้อนไปเลย
เออนั่นแหละ
โอ้พยานไม่ตก
แม่มีถุงหนึ่ง แม่มีถุง
ครบแล้ว
เออป้อน
ถ้ามีกี่ถุง
เหลือแต่ถุงเล็ก
เยอะไหม
แม่แม่เมื่อกี้มีกี่ถุงแม่นับไหม
ไม่ได้นับ
นะครับพี่น้องประชาชนไหนหนึ่งสอง
คนเพชรโครนะครับ จัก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 
มาถ่ายรูป เอาตังมาหาแม่
เอาไหม เงาเข้าไปดิ
เอาขึ้นมาดีๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมเป่า
คุณได้ป่ะน่ะ เออได้แล้วได้แล้ว
เอาตั้ง